น้ำตก HEAW NAROK เป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคกลาง และมีขนาดใหญ่ที่สุดในอุทยาน มีความสูงไม่ต่ำกว่า 150 เมตร เวลาที่ใช้ในการเดินทั้งขาไปและขากลับประมาณ 1 ชั่วโมง แต่หากต้องการชมน้ำตกจากชั้นบนจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้นำทางขึ้นไป การเข้าไปยังจุดชมน้ำตกที่อยู่ชั้นล่างนั้น จะต้องเดินเท้าเข้าไปเป็นระยะทาง 1 กิโลเมตร ในช่วง 100 เมตรสุดท้ายจะเป็นบันไดลงไปสู่จุดชมน้ำตก เมื่อเดือนสิงหาคม 2535 สายน้ำที่เชี่ยวกรากได้พัดพาลูกช้างให้ตกลงไปที่หน้าผาของน้ำตก แม่ช้างและลูกช้างตัวอื่นๆพยายามช่วยแต่ไม่ได้ผล ทำให้ตกลงไปตายอีก 7 ตัว เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้มีการสร้างรั้วขึ้นในปี 2539 เพื่อกันไม่ให้ช้างข้ามลำน้ำไปใกล้น้ำตกมากจนเกินไป